อุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิไม่หนีด้วยเอาเอาโอ้โห อุ้ย ตัวน้อยเจ็บ อู้ตัวใหญ่ว่าน้ำใส่ผม อู้อย่างนี้ ดูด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  สาหร่ายเว้ยงัดงัด ไปครับดึงเรือไว้ครับไปอย่าให้ตามดึงเอาครับผมโอ้ยใบสันเอ็ดโอ้ นี่ครับโอ้ย งัดโอ้ย ว้าว โอ้ย โอ้เข้าดีไหมเนี่ย3 2 1ปึ๊ก สวัสดีครับ สวัสดีครับนานานะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube นักตกปลาบ้านๆนะครับนู่นครับไต่มือหนึ่งครับห้วยเสนง นี่ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาตีคอกอยู่ห้วยเสนงนะครับไม่ใช่ห้วยลำพองนะครับวันนี้มาห้วยเสนงบ้างครับ ดูบรรยากาศวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าวันนี้จะตกปลาฉ่ำครับผม ลมแรงครับ นี่ครับฉ่ำๆแน่นอนครับวันนี้โดนแน่นอนครับฝน เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่าวันนี้เราจะใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็น คันไบสัน S2 นะครับ นี่ครับ คันไบสัน S2 นะครับผม เวทก็ 12-25 ครับผม ส่วนชกหน้าวันนี้ครับ ผมมาล้างแค้นมันนะครับมันชอบกัดขาดกัดขาดครับ ชกหน้าวันนี้ ผมถักมันเลยครับผม
Nope.
กิฟเบอร์3มาเลยครับ <laughs> รู้เรื่องครับผมวันนี้ก็จะใช้หนอนตีครับผม นี่ครับพิมพ์ใจร้ายนะครับผมจะใช้หนอนตีนะครับเพิ่งได้มาจากร้านพี่เก่งฟิชชิ่งริมคลองนะครับผม นี่ครับผมก็เข้าไปเอามาใหม่ๆสดๆเดี๋ยวไปดูผลงานนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผมก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมนะครับเช่นเคยครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับไบสัน S2 เอาอยู่แน่นอนครับสาหร่ายงัดอย่างเดียวครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ อุ้ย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 ขึ้นตามแต่ว่าขึ้นตาม วนน้ำใส่วนน้ำใส่ อุ้ยวนน้ำใส่แล้วอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิไม่หนีด้วยเอา เอาสิเอาสิเป็นไงล่ะ กลัวที่ไหนล่ะ โธ่ มาเลยครับมาเลย รออยู่ตีจนเมื่อยเนี่ย มันตกดูไหมล่ะ น้ำลงตัวน้ำลง วนน้ำใส่ตัววนน้ำใส่เฉยๆ อุ้ย อะไรวะไม่กัดวะ ทำไมสองไปสิ โอ้ ไม่กัดวะ ฝนก็ตกแล้วครับ ฝนตกครับลุยกันตากฝนเลยครับผม น้ำลงเนาะ เนาะ ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยตลอดนี่มันอยู่นี่ นี่ <laughs> กบกระโดดหนีอะนี่ วนน้ำวนน้ำวนน้ำใส่ น้ำลงน้ำลงน้ำลง เบรกเรือรอแรงปะทะเลยครับไต่ กัดยากกัดเย็นแต่ว่า โอ้ยกัดยากกัดเย็นจริงๆ อุ้ยเห็นหัวเลยตัว ผมเห็นหัวมันเลยอะตัวเห็นเหมือนผมไหม <laughs> โอ้ ปัง ปัง เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วครับท่านผู้ชมเห็นหัวมาแล้วตอนนี้เกือบจะเห็นตัวแล้วครับผม โอ้โห ทำให้หวาดเสียวอีกแล้ว น้ำลงด้วยตัวจิบอีกตัวหนึ่งจิบตัวน้อยจิบ อู้ตัวใหญ่ว่ายน้ำใส่ผมอุ้ย อยู่สองตัวช้าช้าช้าหยุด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  นี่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  โอ้โห ตัวอีกข้องหนึ่งตัวอีกข้องหนึ่ง โอ้โหข้องนี้ตก ตัวเบรกเรือคน อุ้ยตรงนี้ตบเลยโอ้โหมาเจอสองข้อครับขึ้นจิบด้วย ชนกันเขาชนกัน มา โอ้ยอุ้ยจิบด้วยเห็นเลยเห็นตัวเลย อุ้ยข้อนี้เล็กมากเลยอ่ะ ปัง อุ้ยข้อนี้เล็กมากเลยอ่ะ ปัง อุ้ยนี่อุ้ย โถ่ น่าจะกัดหางครับผม เอาละครับเอาละครับ โดนไม่เต็มครับโดนไม่เต็มเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อก่อน เหยื่อเอ้ยเหยื่อเอ้ยอยู่ไหน ตัวเดินหน้ามาช้าๆตัวมันเดินละมันมุดน้ำด้วยนะ มาฝั่งนี้หน่อย นู่นนู่น
นู่นเลยเนาะ
นี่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  พอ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 หยุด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  ถ้าแบตไม่หมดนะมีตึ้มแน่นอน ถ้าแบตโทรศัพท์ไม่หมดนะ จะเข้าน้ำลงละ เหยียบผ่าน จะเข้าน้ำลงแล้ว ดูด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  สาหร่ายเอ้ยงัดงัดเอ้ยงัดโอ้ ไปครับดึงเรือไว้ครับไปอย่าให้ตามดึงเอาครับผมโอ้ยใบสัน S2 นี่ครับ นี่ครับโอ้ย งัดโอ้ย ว้าว โอ้โห โอ้เขาดีไหมเนี่ย ไบสัน S2 เข้าดีไหมเนี่ย น่าจะดีอยู่เลยครับ นี่ครับผม ไบสัน S2 นะครับผมเวท 12.25 นะครับ ปลาก็ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมดูครับสภาพหมายครับ สาหร่ายครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ไม่เล็กนะครับผม ไม่เล็กนะครับ ผมจะทำการยกนะครับไม่รู้ว่า จะหลุดหรือเปล่าครับผม <laughs> ไม่เน้นปลาเน้นหาไว้ก่อนครับผม เวลายกนะครับผมจะเก็บสายสั้นๆนะครับ วันนี้ต่อช็อกมาครับถักสายหน้ามาเลยครับผมมันชอบกัดขาดเหลือเกินครับ พอถักมาปุ๊บกัด แต่ปลายๆครับผมไม่รู้เป็นอะไรครับผม หรือมันเป็นแก้เคล็ดหรือเปล่าครับวันนี้ก็มือหนึ่งหัวเสน่ห์ครับเป็นไตครับผมวันนี้ นี่ครับ นี่ครับปลาอยู่นี่ครับ 3 2 1ปึ๊ก โอ้โหเดี๋ยวไปดูปลาใกล้ๆกันนะครับ ไม่ใช่เล็กๆแน่นอนครับผม โอ้โห นี่ครับ ไบสัน S2 ครับผม เอาอยู่ครับรู้ๆกันอยู่ เดี๋ยวไปดูภาพนิ่งกันครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับ พิมพ์ใจร้ายครับผม ขาดไปแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานนะครับ นี่ครับผลงานเฮ้ยไม่ใช่ครับอันนี้คนครับคนนี่ปลานอนแอ่งแมงอยู่นี่ครับผม นี่ครับผมไซส์โตเลยครับผลงานวันนี้ครับผมวันนี้ก็ไม่ได้ปล่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะส่งให้ มือหนึ่งห้วยเสนงนะครับผม นำไปทำประกอบอาหาร เลี้ยงชีพต่อไปครับผม โอเคครับเช่นเคยครับผมก่อนจะจากกันไปนะครับอย่าลืมครับนี่ อย่าลืมนี่ครับผม รู้เรื่องไบสัน S2 ตัวหนังสืออาจจะกลับกันนะครับผมกล้องหน้าถ่ายครับ ไบสัน S2 รู้ๆกันอยู่ครับสาหร่ายงัดหมดครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปพบกันคลิปหน้าจะสนุกแค่ไหน สวัสดีครับ